ไอ้น้องนี้ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Ton Narurat นะครับผมและตอนนี้ก็เป็นเวลาโอ้ช่างแม่งเถอะตอนนี้แม่งรีบแล้วคือแบบ จะไม่ทันแล้วจะสายแล้ว กูตายคือวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้าซึ่งเป็นวันที่เด็กนักเรียนมสอง สาม ห้าต้องไปสวอปจมูกเข้านัดให้มาสวอปตอนสิบโมงแต่ตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้วด้วยสาเหตุที่คือตอนแรกอ่ะทั้งห้องนัดกันแล้วเว้ยว่าจะไม่ไปสวอปเพราะว่าไม่มีใครอยากไปโรงเรียนเลยสรุปตื่นเช้ามาแม่งเปลี่ยนกำหนดการไปหมดเลยก็คือแบบ กูเหนื่อย ขอเผาแม่ตัวเองหน่อยเถอะแม่หยิบไซส์ถุงเท้ามาให้ผิดเนี่ยอีกข้างนึงใส่ free size นะอีกข้างนึงใส่สี่คูณเก้าอ่ะ สุดยอด แต่น้องก้อนขาวไปแล้วนะน้อง จนถึงเช้านี้ก็คือเรายังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินอะไรเลยกูจะโทษใครดีอะโทษตัวเองไหมควรโทษตัวเองที่ไม่ไปตั้งแต่แรก เอาตามจริงคือกูตายได้นะ แต่กูไม่ตายไง ดีใจว่าจะได้เปิดแล้วตึกใหม่ก็สวยใช่เลยนะเนี่ย สวัสดีพี่ เช้านี้เป็นไง พาเด็กใหม่เข้ารอดอไปส่งรอดอปีหนึ่งก่อนไหมมึงรีบเดินสิพี่ครับ
โอ้กูลำบาก
กลัวสวอป
มึงรู้ไหมเราจะมสามแล้ว เรามห้าเราหลงมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยทำตัวให้กลมกลืนกับเด็กไว้ดิเราหน้าเด็ก ถามว่าพร้อมสวอปจมูกไหมกูไม่พร้อมสวอปมากกูไม่อยากโดนแย่
วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
<laughs>
โอเค เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ตื่น
Ton Narurat T O N ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้ว ก็
N A
N A R U R A T ครับ
อันนี้จะลงวันไหนเนี่ยเดี๋ยวหมอจะไปกดไลค์กด subscribe
อันเก่ายังไม่
ยังไม่รู้เลยครับจะลงตอนไหน ชัดครับผม ขอบคุณมากครับ
รอแถวนี้แหละทำไม
น้ำตาไหล
เหี้ยน้ำตากูนะเห็นไหมนะ
อย่างอแง
งงไงเหี้ยมึงบังคับให้กูมา
มึงร้องไห้แล้วอ่ะ
กูเข้าใจไหมว่าข้างในแบบมีเหี้ยอะไรบ้างอะเข้าไป
เอ ที เค ทำนายกัน จะบวกจะลบ จะคูณจะหาร แต่ยังไงเราก็ชอบคูณ
ไม่ชอบคูณไม่ชอบหารแต่ชอบบวกคูณนี่เหี้ย
บุญหมีบุญหมายแต่เช้าเลย
ไม่หาย
ครับ
ส่วนสีขาวนี้คือการเขียน
โอ้ไม่เต็มหรอ ปูนปูน
เจ้าดีครับเป็นไงบ้างจมูกแสบนิดนึงครับ
ได้มาดีครับ จะจามครับตอนแย่ ไปจะแย่อาจารย์อาจารย์ไม่รู้หรอก
อาจารย์ดูครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ แอติดธุระครับ
มีธุระครับ
ใส่ชุดรอพวกแกเหงื่อแตก
ไหนอ่ะ
รอผลตรวจไง
เขาอยู่ไหนอ่ะมึงจำหน้าคนตรวจได้ไหมนะเขาปกปิดเหลือแต่ตา
เราจำได้ ตาเขาจะตีตี
โอ้โหพี่ไปแล้วไม่เดิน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 ไปไหนวะ
อยู่บนนี้แหละ
อยู่บนนี้แหละ
โอ้ยตึกใหม่สวยจังเลย โอ้ยรีวิว มารีวิวห้องน้ำที่โรงเรียนใหม่กัน แกเอ้ยมันดีมากเลยคือแบบให้ feel เหมือนมาลงหนังอะมีกระเป๋านี้ด้วย นี่เป็นไงเป็นไงกระเป๋านี้ใบละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผม ถ้ามีใครแบบอยากซื้ออยากได้อยากจับจองมาเป็นเจ้าของก็ซื้อน้องได้ที่ ไอ จี ร้านนี้เลย ปิ้ว
น่ากลัวที่ไหน
อีกรูปตรงนี้ ตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่ง แล้วมึงหยิบขึ้นมาทำไม
อ้วนขึ้น
บน
ไม่ผอม
อืม
ลองดิแน่นเพี้ย อัดคลิปกูเลยเหรอเนี่ย มึงเหี้ยจังวะ
ดีจ้า
น้องกูไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ชิบหายแผนแตกเลย กระเป๋าเละมาก ไม่ได้เอามา นั่นแหละ ไหนวะ
ชุบน้ำแล้วก็เช็ดมึงตั้งกล้องเหรอมึงแอบถ่ายกู ไม่มีใครมานะเนี่ยน้องชาย
มีใครอยากเจอเอาอีกไหม
นี่ไงผู้ชาย
ไม่
เอาอีกเปล่า
เฮ้ยกูเก๋มากเลย ไม่ได้เห็นหน้า จินตนาการ จินตนาการมาก วันที่เท่าไหร่มีใครจำได้บ้าง แปด มาบอล
ไม่มาไม่มาจะมีเสียงส่งเสียงมาให้
เขียนเล่นๆแต่เก็บคะแนนจริงเลยนะ
โอเค
โอ้โห โอ้โหสนใจหน่อยสนใจหน่อย มันตั้งใจเรียนกันแล้ว
ไอ้ต้นจานนี้มาต้องเรียนเลย
เละ เรียนเสร็จแล้ว
ไปเรียนยัง
หัวมันจะสึก
ยังไม่ได้กดเลย ฟังก็ เอ่ยน้ำขาล้นอย่างนี้ เอาไว้อันที่สองข้อหนึ่งไม่เท่าคนรวยวิชาอันที่สอง
นี่นะครับ ภาพดนตรีนะครับไม่มีใครเล่นเกม
เราก็ไม่ ไม่มีใครรังแกใครหรอกมันก็ของเป็น คิวเป็นตะเป็นอะ
มันอยู่ได้ไงอะมึง
เฮียหนัก
ง่วงอ่ะปวดขี้อ่ะ
ตื่นตื่นตื่น คือพวกมึงเข้ากันได้ไงอ่ะ
มึงอะไรเดินมาหากูเร็วนะ
ได้จ้ะ ดูแลลูกกูให้ดีๆนะ
ขโมยเอามาซะดี
ค่าขโมยสองแสน
ๆไม่มีสักบาท
พาออกมาเปลี่ยนบรรยากาศกัน
นี่กูเจอยาสูบ
ยาสุโอะ
ก็ครูชื่อพี่ตูดูตาแซวเลยนะครูเตรียมถอดชุดแล้วพวกแกข้างหลัง
ต้องเลทหน่อยนิดนึง สวัสดีครับ ถ่ายแล้วครับ
ใช้กล้องหลัง
โอ้ยจำด้วย
มึงเกิดจะเตะหัวหมาเมื่อกี้
ภาพนี้ เรียน เคมี
โคตร acting acting มาก
พักกลางวันแล้วจ้า ตอนนี้พักกลางวันแล้วซึ่งก็เป็นเวลาเราต้องกินข้าวแหละวันนี้เราก็ห่อข้าวมาด้วยแหละ ไม่อยากจะพูด
หมูยอที่ไม่ใช่หมูยอ แปลกนะ
มันก็แปลก นี่ก็จะเป็นกับข้าวกับข้าวกลางวันของเราก็
จับ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ที่รู้ว่ามันคือไข่เจียวกับไส้กรอก
มันแรนดอมเมา
และอันนี้คือ
เอ่อพริกปลาทูเอ้ยไม่ใช่ปลาทูดิปลานิล
เกิดมากูเพิ่งเคยได้ยินพริกปลาทู
ไม่ใช่ปลาทูปลานิลมึงยังหลงเลย
อุ้ยปลานิลเออ ครั้งแรกที่เคยได้ยินกับข้าวชื่อนี้
กูก็ไปซื้อมานะ
ไอ้เหี้ย
แม่ไม่รักอ่ะถ้าแม่มึงรักมึงคิดอย่างนี้เลยเฮียกู
แม่รักไม่รักให้ดูจากการใส่ช้อนมาในกับข้าว
มึงไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วเอาจริงๆอ่ะ
นักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจอยู่นะ เข้าใจอยู่นะ ไอ้เหี้ยโควิดนะเนี่ย แปลงร่าง
R O U T I N E เกือบถูกแล้วแหละหรือเปล่าวะไม่รู้กูลบทิ้งเลยกูไม่ได้อ่านอะ อะไรหรอ เดี๋ยวสิ
มันเป็นงานอันนี้มันเป็นงานอยู่
ทำงานอยู่
งานอะไรอ่ะ
รู้ไหมเนี่ยงานวาดเนี่ยของยูทูบเบอร์เนี่ยฮะ
ขอดูหน่อยดิ ดู
ฮะ
ยูทูบเบอร์ชื่อดังเขามา
หน่อย
นั่งขี้ห้างอ่ะ
เหี้ยทำไมมึงตัดคลิปนานจังมึงอ่ะ
ทำงาน
ใช่
ยังไม่เซียนเหรอ
มาสอบถาม
ไม่
คิว แอนด์ เอ
ร็อกร็อกหนึ่งนะให้ทายว่ากูถ่ายกี่คลิป
สิบสองเฮ้ยปังว่ะแล้วได้เงินเท่าไหร่
ใช่
เชี่ยเพื่อนเป็นคนดังแล้วเหรอ
อันนี้ก็คือไป
ทุกคนเรามีเพื่อนเป็นคนดังแล้วอ่ะกล้องโคตรสวยดิ
ฮะ
นี่นะคะยูทูบเบอร์คนที่สองของโรงเรียนเรา
แม่งด่ามีเข้าด่า
ให้ทายว่ากูจะตัดกับเข้าไหม
ไม่ตัด กูก็ถ่ายไปงั้นแหละอยากเห็นหน้าเราไหมคะทุกคนนับหนึ่งนับสอง
ไม่ถึงครึ่งเลยพี่ ไม่
เรียนแล้วอีกห้านาที
มึงบอกมึงจะทำงานเขียนของอื่นมึงมาวาดรูป
ก็เนี่ยงานของพี่เขา
ไม่มึงมึงบอกมึงจะทำงานในสมุด ไม่
ปากหกปาก
รูปที่ทุกคนเห็นในคลิปที่เรากำลังวาดนี่คือเป็นรูปที่เราทำแอนิเมชันไว้ให้กับช่องพี่ดำนะครับผมก็ผมคิดว่าถ้าเกิดเราลงคลิปนี้ไปก็คงแบบว่าช่องพี่ก็คงลงคลิปใหม่แล้วแหละเออนั่นแหละก็คือตอนนี้เราอยู่ที่สังกัดของบริษัทพี่ดำเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าอีกทีหนึ่งว่าเข้าไปได้ไงอ๋อแล้วก็ฝากไปติดตามดูผลงานเราที่ช่องพี่ดำได้เลยนะครับผม
ร้านนมแล้วนะปอ เอาเคฟหรอกนึกว่าโรตี
นี่นี่เลย
มึงแอบถ่ายกู อ๋อมึงถ่ายไว้ กูมีนี่อยู่
มันเรียกทองไง
Our after teacher. อ้าว ครับ
ยี่สิบตกแล้ว
พรุ่งนี้สิ ไอ เอส ตัวดีของเรา ตรงเนี้ย ไอ เอส อ่ะเจ้าปัญหาเลย โอ้ย ไป โอ้ยอ่ะ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ทุกคน ไปไป ฮะ บาย โอเคครับ และนี่ก็จะเป็น vlog ทั้งหมดของเราภายในคลิปนี้ที่เราทำให้ทุกคนดูนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วย แล้วก็อย่าลืมที่จะ คอมเมนต์ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม การคอมเมนต์เป็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้ผมรู้สึกแบบมีกำลังใจมากที่สุดเลยเว้ย คือแบบเราชอบที่จะไปอ่านความคิดเห็นของคนอื่นเวลามาดูช่องเราใช่ปะล่ะ เพราะงั้นก็ คอมเมนต์ให้ด้วยโอเค อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนไปเรามีสินค้ามาขายเว้ยนี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่อยู่กับเรามาทั้งคลิปเลยถ้าเกิดใครสังเกตดีๆก็จะเห็นว่ากระเป๋าตัวนี้อยู่กับเรามาตลอดเลยเว้ยตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าซื้อจากไหนก็ ไอ จี ร้านนี้เลยป๊อกป๊อกมีซิปให้สองซิปมีที่เก็บตั้งสามที่เนี่ยแกคือแบบกุ๊บกิ๊บน่ารักกิ๊บเก๋มากเลยเว้ยแล้วคืออะไรรู้ป่ะแบบว่าราคาแค่หกสิบบาทเว้ยย่อมเยามากเลยสามารถไปหาซื้อหาตามได้เลยนะจ๊ะอ๋อและก็อย่าลืมด้วยอย่าลืมที่จะขายสายคล้องแมสที่ทำมาจากไหมพรมอันนี้ได้มาจากของแม่เราเองครับผมแม่เราเป็นคนทำนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่เส้นละสิบห้าบาทถ้าเกิดใครสนก็ ไอ จี อีกรอบหนึ่งนะครับผมสรรพคุณของน้องนะคือใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่เว้ยมันใส่แล้วมันเบาสบายมากเลยเว้ยแกคือแบบใส่แล้วแบบบางครั้งกูก็ลืมเลยเว้ยว่าแบบกูใส่ สายคล้องแมสอยู่สักพักนึงแบบเลิกลักเลยแบบเอ้า แมสกูหายไปไหนอันนี้คือไม่ได้อวยจริงๆเว้ยอันนี้คือแบบเพิ่งเกิดจริงๆกับเราเลยเมื่อเมื่อก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาคือแบบเบาสบายมากเหมือนไม่ได้ใส่เลยอะ แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกัน